เจอไอรอนแมนตัวจริงครับทุกคน อุ้ยปล่อยแสงด้วยระวังระวัง โอ้จับมือด้วยจับมือ หันทางนี้ครับ ได้ไม่ย้อนแสงบีมกดไลค์ด้วยบีม1 2 3ขอบคุณครับ บีมเอาเงินให้พี่เขาใส่กล่องไว้ อ๋ออุ้ยเท่อะชนมือหน่อย ไอรอนแมน ขอจับหน่อยครับชุดเกราะไอรอนแมนโอ้แข็ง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  <laughs> สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บึงฉวากนะในรอบกี่ปีครับแม่บี โอ้อันนี้ครั้งที่สอง
น่าจะ
4-5 ปีโอ้ยแต่เดี๋ยวดูนู่นดูนู่นเอาบีมเขาควักมือเรียกบีมเนี่ย เอาแล้วเอาบีมจระเข้เขาเรียกบีมอ่ะ เอาจระเข้เรียกบีมด้วย ไปถ่ายรูปจระเข้หน่อยเร็ว โอ้ถ่ายรูปจระเข้หน่อย จระเข้ใช้เงินด้วยใช้เงินด้วย ใส่กระเป๋าจระเข้นะอย่าไปหยิบเงินจระเข้นะอ่ะ1 2 3 1 2 3โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะไปดูโชว์จระเข้ก่อนนะบ่ายโมงตรง เพราะบีมบอกป๋ามาเป็นปีแล้วว่าอยากดูโชว์จระเข้แล้วโอ้ร้านค้าเพียบเลย นี่ครับรอบการแสดง 11:30 บ่ายโมงแล้วก็บ่าย 3 รีบวิ่งมาเลยโอ้
จับตาชม
เขาบอก
ไอ้ยิ้ม
จระเข้ยิ้มครับ
ตัวนี้นิ่งเป็นหินเลยอะ
เหรอ
เนี่ย
นั่น มาประเทศยิ้ม คิดได้ยังไงวะเฮ้ย อ้าวทีนี้เอาเสียวบ้าง
เอาเขาดึงห่างจระเข้ไปแล้วพิมชอบดูฮะโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไหนโชว์ ให้กัดแขนกัดหัวกัดตัวหรือกัดขาครับจับตาชมให้ดีหลวงพ่อจะคุ้มครองหรือเปล่าครับเนื้อหนังจะเหนียวหรือไม่
เอาแล้วบีมเสียว
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับพร้อมอยากจะเห็นจระเข้กัดโชว์กันหรือยัง พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมยังพร้อมยังบอกเขาดิบีม
เอาเลยหมอจ๋านักท่องเที่ยวพร้อมแล้วให้มันกัดโชว์เลย มาเลย เสียงอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฟันปลอมใช่ไหม แท้เหรอ โอ้ ระวังด้วยระวังด้วยคนกัดจระเข้โชว์ได้ทีในทางครับตัดสินใจ
อุ้ย เสียว
กัดเลยกัดถึงเอา เป็นอะไรอะ เสียงดังไม่ได้เหรอ อ๋อจระเข้ตกใจมันจะวิ่งหนีลงน้ำ อ้าวจะวิ่งไปไหนอะ เหรอ อ๋อต้องเบาๆอ่ะโอเคโอเคอ่ะขึ้นมาอีกหน่อยครับได้ทีในทางครับตัดสินใจค่อยๆกัดจวบเข้าไป บอกไว้ตรงมือด้วยเอาไป
ตบมือตบมือ
ไป งับยังงับยัง รสชาติไงบ้าง ว้าวสุดยอดไปเลย
บีมชอบดูฉากนี้ใช่ไหม
เอาละครับการแสดงของเราเริ่มเข้มข้นหวาดเสียวขึ้นมาเรื่อยๆแต่ละฉากแต่ละตอนคุณหมอของเราก็เปลี่ยนจระเข้ไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ใช่ป่ะ โอ้ยจระเข้มี3ตัวครับในบ่อ
ดูซิว่าตัวต่อไปเขาจะเอาตัวไหนครับขึ้นมาทำการแสดงเป็นตัวต่อไป เอาตัวดำตัวนี้เลยเหรอ ตัวดำตัวนี้ชื่อว่าอะไรหมอ
นี่มีอีกตัวหนึ่ง
น้องสำล
สำลีสำลีครับสำลี
ี จระเข้นี้มีชื่อว่าน้องสำลีนะครับเราเวลาคุณหมอของเราครับในตอนน้องสำลีนะครับขึ้นสู่บัลลังก์แสดงกันก่อน ว่าที่นักล่าหางจระเข้ที่ชื่อว่าน้องสำลีออกมากันแล้วครับเพื่อจะไปต้อนให้จระเข้ขึ้นสู่
ตื่นเต้นมาตื่นเต้นมา ชื่อสำลี เขาเอาจระเข้ขึ้นมาข้างบนแล้วน้องๆ
อ้าว เอาอะไรเป็นปากกากอหมอจ๋า เอาปากกากอเร็วๆเอาอีก
โหโหโหมันฟาดหาง
ระวังระวังเอาเรื่องนั่นเอาเรื่องนั่นดุนะนั่นดุนะนั่นจะหาว่าไม่ดุเอานะ
มันฟาดหางครับ โอ้อันตรายมากโอ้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 
เอาแล้ว เอาดักหน้าดักหน้าไว้ดักหน้าไว้
โอ้
โอ้ระวังมันดุนะมันกัดมันงับไปดูนะนั่นน่ะ โอ้ย เอาเนี่ยโอ้ยแต่
เอาจะเอามือล้วงเข้าไป โอ้โห
ล้วงสุดแขนนี่เหรอ
ลงสุดแขนเลย
ขนาดนั้นเชียวมันเคยเมื่อไหร่เลย โอ้โห
โอ้
นั่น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 บอกตามตรงครับฉากนี้เป็นฉากที่อันตรายครับเป็นฉากที่ได้ที่ได้ทางครับตัดสินใจ ค่อยๆคลี่คลายนะครับ
เอาแล้วเอาแล้วอุ้ยเสียวว่ะ
เปิดปากออกมา ล้วงเข้าไปโอ้ระวังมันงับแขนกัดเอาพอแล้วพอแล้วโบกไม้โบกมือเลยก่อนมันจะกัดจะงับเอาไปบาย
อุ้ย บีมตบมือดิตบมือ
งับยังครับ โอ้โหสุดยอด very good very good เป็นไงครับเสียวยังครับเสียวยัง เสียวยังครับ
เขามาเอาอีกตัวแล้วบีมมาเอาตัวนี้เอ้ย
เอาให้เสียวกว่านี้หน่อยโอ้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 ระวังระวังระวัง เล่นกับเกี่ยวกับงาระวังด้วยหมอจ๋า เราเวลาคุณหมอของเราแป๊บนึงครับในตอนให้จระเข้ขึ้นสู่บัลลังก์แสดงกันสักก่อน
มีอีกตัวหนึ่งนี่อยู่ตรงนี้ โอ้
และจระเข้ตัวที่หมอแย่อยู่ที่ชื่ออะไรล่ะหมอ
อุ้ย
น้องอุ้ยอ้ายเป็นจระเข้ตัวใหญ่ที่สุดในบ่อนะครับน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะครับเกือบ 300 กิโลกรัมความยาวอยู่ที่3 เมตรเศษครับมีชื่อว่าน้องอุ้ยอ้าย
ฮะ เหงื่อแตกเลยบีมวิ่งมา ไปแล้วครับอุ้ยอ้ายไปแล้ว
มา น้องอุ้ยอ้ายจ๋าข้างบนจ้าน้องอุ้ยอ้ายเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
เอ้ยเหมื
อย่าช้าทีอีกนิดนึงอีกน้อยนึงไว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 ให้ว่องให้ว่อง
อนเขารู้เรื่องเลยเนาะ
เอาละขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย เอายังไงนี่หมอโอ้ใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆคิดโอ้ยใจเย็นๆ
อุ้ย
โอ้ สั่งงับดังๆก็ได้ด้วยเฮ้ย
สะดุ้งเลยอะ
มันเตรียมกันมาซ้ายทีขวาทีได้ทีได้ทางครับตัดสินใจทิ้งไม้นำศีรษะค่อยๆจัด ไหน
<laughs> ยังไม่ได้เลยเอาเข้าเลยหัว
เอา หมอก็หัวเราะอยู่ทำไมไม่ยัดเข้าไปเอ้าเป็นอะไรกลัวแล้วไง
ยัดได้ยังไงล่ะครับ
แล้วทำไมไม่ยัดเข้าไปอ่ะ
จะยัดได้ยังไงล่ะ ก็มากันตั้งเยอะตั้งแยะนั่งเงียบหมดเลยไม่มีกำลังใจให้ผมเลย
ตบมือตบมือตบมือ
อ๋อขาดกำลังใจ
ตบมือตบมือตบมือ
นั่นไงเสียงปรบมือมาแล้ว โมมาคุณมาเมตตาคุณกลังเมตตานโมพุทธายะตัดสินใจว่าแล้วก็ทิ้งไม้นำศีรษะค่อยๆค่อยๆจัดเข้าไปนิ่งนิ่งนิ่งยิ้มหวานโบกไม้โบกมือด้วยเอาบายบาย ครับยังอ่ะโอ้ยังไม่งับเหรอ
อุ้ย
โอ้ยังอยู่รอดปลอดภัย
บีมหวาดเสียวมะ
เดี๋ยวหมอเดี๋ยว
1 2 3ขอบคุณครับ แหมบีมให้เลยบีมมาดู 2 รอบแล้ว
มีความสามารถกล้าแสดงออกหรือเปล่าขอบคุณมากนะครับที่มีกำลังแรงเชียร์แรงใจต่อนักแสดงของเรานะครับที่มีน้ำ
<laughs> ตรงนี้เป็นบ่อจระเข้ มีจระเข้หลายตัวเลยนอนอยู่เนี่ย บีมจระเข้ เอ้าจระเข้ออกมา อ้าวไม่ใช่มองไกลๆนึกว่าจระเข้ตัวเงินตัวทองครับ2ตัวเลย2ตัวเลย ตัวเงินตัวทอง เห็นไหมบีมเห็นไหมใต้ต้นไม้อ่ะ อันนี้ตัวเล็กตัวเล็กยังไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาดูลูกจระเข้กันครับ นี่ตัวจริงนะบีม อ้าวใครเอาตังลงไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้เลย
มันไม่กินเหรียญเนอะเนี่ย เห็นไหมตัวเล็ก
โอ้นี่ไข่จระเข้ตายแล้ว
ๆนอนอยู่
เขามาให้ดูเฉย
โอ้
นี่
อ๋อ
สตาร์ฟไว้
ไข่จระเข้เป็นแบบนี้นี่เองเอาออกมา
เวลาเขาออกจากไข่ก็แบบนี้แหละ
มาครับตอนนี้เรามาพบกับการแสดงโชว์หมอจระเข้ คนแรกนะครับจะเป็นหมอบีนะครับหมอบีจะเป็นผู้หญิงนะครับจะทำการโชว์เอามือเข้าไปก่อนนะครับเอามือเข้าไปก่อนครับระวังด้วยนะครับระวังด้วยนะครับเอาต่อไปเอาหัวเข้าครับเอาหัวเข้า คุยกับจระเข้ก่อนอย่าเพิ่งงับนะ <laughs> เอาหัวเข้าไปครับเอาหัวเข้าไป โอเคครับ หมอต่อไปเจอกับหมอบีมครับมาหมอบีมจะทำการโชว์เอามือล้วงเข้าไปก่อนหมอบีมช้าๆนะครับเอามือก่อนครับเอามือก่อนครับเอามือก่อนครับ เอามือค่อยๆล้วงเข้าไป เอามือค่อยๆล้วงเข้าไปเอ้ยยังไม่กัด ล้วงไปสุดเลยเอาสุดอีกเอาเข้าไปอีก <laughs> กลัวอะไรอะมันเป็นรูปปั้น รูปปั้นอย่างกลัวสงสัยภาพเขาติดตาตอนไปดูแสดงโชว์1 2 3 1 2 3 1 2 3งับหัวเข้าไปแล้วครับ <laughs> จังว่าเอาหัวออกระวังฟันมันนะ แม่โดนไปแล้วทีนึง หุยเราเจอไอรอนแมนตัวจริงเจอไอรอนแมนตัวจริงครับทุกคน หุยปล่อยแสงด้วยระวังระวัง โอ้จับมือด้วยจับมือ หันทางนี้ครับ ได้ไม่ย้อนแสงบีมกดไลค์ด้วยบีม1 2 3ขอบคุณครับ บีมเอาเงินให้พี่เขาใส่ป่องไว้ อ๋อหุยเท่อะชนมือหน่อย ไอรอนแมน ขอจับหน่อยครับชุดเกราะไอรอนแมนโอ้แข็ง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 